สวัสดีครับผม ยังอยู่ใน บรรยากาศนะครับกราบนมัสการสักการะ พระบรมสารีริกธาตุนะครับขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา พูดนะครับขออนุญาตแชร์นิดนึงนะฮะ ครับผม ครับขอบูชา นะฮะ ขออนุญาตนะครับผม ปึ๊บ ครับได้นำภาพนะครับผม นำภาพที่ได้บันทึกนะครับลงใน TikTok นะครับถวายสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับนมัตถุรัตนตยัสสะขอ บูชาพระรัตนตรัย ขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกท่านครับวันนี้สนทนาภาษาเปรียญธรรม ครั้งที่สามร้อยห้าสิบเก้านะครับวันนี้จะมาพูดถึง พลังสายทานศรัทธานะครับที่ มวลมหาประชาสาธุชนนะครับได้ถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับกับผมก็ได้ไปกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุสามครั้งนะครับสามวันนะครับวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ กับวัน ที่สองมีนาคมและวันที่สามมีนาคมนะครับแล้วก็อัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุในขณะนี้นะครับเมื่อคืนนะครับอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไป ประดิษฐานไว้ที่จังหวัดเชียงใหม่ สามสี่ วันเสร็จแล้วก็จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ไปที่จังหวัดอุบลราชธานี อีก สามสี่ วันแล้วก็ จังหวัดกระบี่นะภาคใต้นะครับก็ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ แล้วก็จะอัญเชิญกลับสาธารณรัฐอินเดียนะครับ และในบรรยากาศที่กระผมได้นำมานะฮะนั่นก็คือ อ่าเป็นการบันทึกนะครับ ซึ่งใน TikTok มหากรุง อาทิตย์รักษานี้ครับก็มีผู้ชมถึงหนึ่งล้าน กว่าวิวนะครับก็ขอมาบันทึกเป็นบรรยากาศนะครับ จะได้พูดถึง ความศรัทธาเลื่อมใสนะครับของ ชาวพุทธนะครับได้ไปเห็นแม้กระทั่งมีดาราเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เลยนะครับที่ทางรัฐบาลอินเดียนะครับได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะนะครับมา ประดิษฐานที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง แล้วก็ให้ ชาวพุทธพุทธศาสนิกชนนะครับได้เข้าถวายสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์มาเลยก็อยู่ในช่วง วันมาฆบูชาด้วยนะครับมาจนกระทั่งถึงวันที่สามมีนาคมนะครับซึ่งก็ได้ ทำการ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ ปัจจุบันในขณะนี้นะครับก็อยู่ที่ภาคเหนือนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ก็เพราะฉะนั้น ผมในฐานะเป็นกรรมการในทะเบียนเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับก็จะ พูดถึงสายทานศรัทธา ของมวลมหาประชาสาธุชนนะครับ ได้เห็นหลายท่านนะฮะที่ผมไปสามวันนะครับดังที่กล่าวแล้วนะฮะ ก็ได้เห็น ชาวพุทธนะครับพลังของชาวพุทธนะครับไม่ว่า จะอยู่ภาคไหนก็ตามเนาะไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพไหนก็ตามนะครับมีความศรัทธา มีศรัทธาอย่างยิ่งนะครับในการที่ ขออภัยอภัยนะไม่ได้กล่าวทักทายนะครับทาง TikTok นะมหากรุงและก็ทาง YouTube มหากรุง Channel ด้วยนะครับแล้วก็ทาง YouTube ของเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับ พระพุทธศาสนานะครับเข้ามาสู่ ประเทศไทยในสมัยก่อนนู้นนะครับเรียกว่าดินแดนสุวรรณภูมินะครับซึ่งมีประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับมี เมียนมา กัมพูชาประเทศลาวในละแวกนี้นะครับ ปีพุทธศักราชสองร้อยสามสิบหกนะครับก็แสดงว่าพระพุทธศาสนามาประดิษฐานที่ประเทศไทยของเรานี่ สองพัน กว่าปีมาแล้วนะครับ แต่ว่าพระพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้านี้นะครับพระพุทธองค์นั้น ก็ เป็น ชาวอินเดียหรือว่าชมพูทวีปนะครับเพราะฉะนั้น พระพุทธองค์เนี่ยในก่อนที่จะตรัสรู้นะครับก็เป็น อยู่ในวรรณกษัตริย์นะฮะประสูติในวรรณกษัตริย์ถ้าครองฆราวาสก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะครับแต่ว่าถ้าออกผนวด ตามพยากรณ์ของพราหมณ์ทั้งแปดก็ว่าจะได้เป็น ศาสดาเอกของโลกนะครับ ที่สุดแล้วพระพุทธองค์ ในสมัยที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะครับก็ทรงเห็น เทวทูตนะที่ว่าความแก่ความเจ็บความตายนะครับซึ่งไม่มีใครพ้นแม้กระทั่งจะเป็นวรรณกษัตริย์ วรรณกษัตริย์ก็ไม่สามารถที่จะพ้นนะครับ อ่าก็ วรรณก็เห็นสุดท้ายก็เห็นเทวเห็นสมณะนะครับคนแก่คนเจ็บคนตายและเห็นสมณะ แม้ว่า จะมีอ่า เรียกว่ามีพระมเหสีนะครับเรียกว่าอยู่ในวรรณกษัตริย์นี่สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับมีปราสาทสามฤดูนะครับแล้วก็ มีสนมนางใน นะครับแวดล้อมแล้วก็พระมเหสีนะครับพระชายาก็สวยงาม นะครับนั่นคือพระนางยโสธราหรือพระนางพิมพา แต่ถึงกระนั้นด้วยปัญญาเฉียบแหลมของพระมหาโพธิสัตว์นะซึ่งจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็ได้เห็นว่าแม้ว่าจะอยู่ในวรรณกษัตริย์ก็ไม่พ้นความแก่ความเจ็บความตายเพราะว่า ความแก่ความเจ็บความตายนี้ก็มาติดมากับความเกิดนะครับแต่สุดท้ายก็เห็นว่าทางที่จะพ้นแก่พ้นเจ็บความตายนั้นมีอยู่เปรียบเสมือนเมื่อมีมืดก็มีสว่างแก้นะครับเมื่อมี ร้อนก็มีเย็นแก้ มีเมื่อมีความตายก็มีความไม่ตายมาแก้เป็นอมตะมาแก้ก็เห็นว่า สมณะเนี่ยเทวทูตที่สี่นั่นคือสมณะการออกบวช ในขณะที่พระองค์พุทธองค์ทรงออกบวชนั้นนะฮะออกผนวดนั้นนะฮะก็มีพระชนมายุยี่สิบเก้าพรรษาคืออายุยี่สิบเก้าปีพูดภาษาชาวบ้านนะครับ นะครับก็ออกผนวดก็เห็นว่า ก็บำเพ็ญเพียรหกพรรษาหกปีจึงได้ตรัสรู้นะครับอันนี้ก็พูดถึง คนเรานะฮะคนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้นต้องสร้างบารมีมามากนะครับเพราะฉะนั้นชาวพุทธในประเทศไทยนะครับเมื่อได้รับทราบว่าพระบรมสารีริกธาตุนะครับจากอินเดียมาสู่ประเทศไทยนั้นนะก็ ด้วย ความเอื้อเฟื้อนะครับโดยวโรกาสนะครับเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนะครับ ก็รัฐบาลไทยนะครับโดยนายกเศรษฐาทวีสินก็ได้ทำพิธี นับตั้งแต่อัญเชิญมาประดิษฐานที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับแล้วก็เมื่อคืนวันที่สามมีนาคม ก็อัญเชิญ ไปยังจังหวัดเชียงใหม่นะครับในขณะนี้ก็อยู่ภาคเหนือ ประมาณ สามสี่ วันแล้วก็จะไปภาคอีสานที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จะไปภาคใต้นะครับที่จังหวัดกระบี่ สามสี่ วันแล้วก็อัญเชิญกลับประเทศอินเดีย ในวโรกาสที่ ก็อยู่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนะครับที่พระองค์ เรียกว่า เราต้องพึ่งพระบรมโพธิสมภารเนาะที่จะได้มีโอกาสกราบพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็น อของแท้นะหรือว่าเป็นของที่รัฐบาลอินเดียรับประกันแล้วก็ ลักษณะอย่างนี้นะของแท้อย่างนี้ ถ้าเราอยากจะไปกราบ หลังจากที่รัฐบาลอินเดียเชิญกลับประเทศอินเดียแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ วัดสะเกตนะครับวัดสะเกตหรือว่าภูเขาทองเนี่ย มาจากกบิลพัสเหมือนกันเลยนะครับตามที่ประวัติกล่าวเป็นอย่างนั้นสมัยรัชกาลที่ห้าเพราะฉะนั้น แต่ในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะครับที่เราเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธนั้น ก็ผมเห็นภาพและบันทึกนี้นะฮะใน TikTok ที่อยู่เบื้องหน้ากับผมนี่นะครับ ผมได้บันทึกด้วยตัวตัวเองนะครับแล้วก็เอาไปอัปโหลดใน TikTok นะฮะ มหากรุงนะฮะท่านที่ชมอยู่นะครับก็ คงจะทราบก็ติดไวรัลนะครับคือคนดูเกินหนึ่งล้านภายในสามวัน นะครับ เพราะว่ามีประชาชนนะ สายทานศรัทธามวลมหาประชาสาธุชน เข้ามากราบกันแล้วก็ มีดาราหลายท่านนะฮะที่ที่ไปสักการะชาติทราบนะลง TikTok ก็มีธัญญา อ่า อ่าแล้วก็ตุ๊กดวงตาอะไรเป็นต้นนะฮะมีหลายคนนายกรัฐมนตรีก็มาร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ที่ ยังอยู่ในบรรยากาศ สักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกคือพระสารีบุตรนะครับผู้มีเอตทัคคะเอตทัคคะหรือว่าเลิศในทางทรงปัญญา ยกเว้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนะครับพระสารีบุตรถือว่ามีปัญญามากท่านกล่าวไว้ว่าแม้กระทั่งจะนับ หาฝนที่ตกมาใน ชมพูทวีปท่านนับได้เลยว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่นี่เป็นอย่างนั้นแล้วก็พระอัครสาวกเบื้องซ้ายคือพระ มหาโมคคัลลานะนะครับท่านเลิศในทางมีฤทธิ์นะครับแล้วก็หรือว่านวกรรมการก่อสร้างหรือว่ามีฤทธิ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นบุญเป็นบุญของชาวไทยนะครับที่เป็นชาวพุทธนะครับที่ได้มากราบสักการะ แม้ว่าบางท่านนะไม่มีโอกาสได้มาสักการะนะครับ แต่ก็ได้มีโอกาสที่จะ ได้ ดูทางไกลนะฮะกับผมภูมิใจนะครับที่ มีคนมาแสดงความเห็นนะไม่ได้ใน YouTube มหากรุงก็ดีนะครับหรือว่าใน TikTok มหากรุงอธิรักษาก็ดีนี่คนแสดงความเห็นสาธุ โดยย่อโดยย่อว่าอนุโมทนาสาธุนี่ก็ไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย นะครับคนแชร์ไปนี่ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนดูนี่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านนะครับในการชม <laughs> แล้วก็มีบางท่านก็ ดาวน์โหลดนะฮะวิดีโอไปลงใน YouTube ก็มีซึ่งแจ้งเตือนในช่องของผมก็ต้องขอกรุณา ลบไปก่อนนะครับเพราะแล้วก็ตอนนี้เขาปิดกั้นการ ดาวน์โหลด YouTube ของผมแล้วนะฮะปิดกั้นเพราะว่ามันจะเป็นลิขสิทธิ์นะครับ ก็แต่นี้ทั้งนั้นก็เข้าใจว่าทุกท่านนะฮะก็คงจะ มีความปลื้มปีติในฐานะที่เป็นชาวพุทธ เราดีอย่างไรครับ ที่เรารู้ผิดชอบชั่วดีนะครับรู้ทางสวรรค์ว่า ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ในปัจจุบันนะครับรู้ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว รู้ว่า ทางเจริญในปัจจุบัน นะครับทิฏฐธรรมิตกประโยชน์ประโยชน์ในปัจจุบัน หรือว่าสัมปรายิสัมปรายิกถประโยชน์ประโยชน์ในภายภาคหน้าหรือว่าปรมัตถประโยชน์คือประโยชน์สูงสุดคือพระนิพพานเนี่ย พระองค์ทรงสอนไว้ แล้วก็เราปฏิบัติก็พ้นทุกข์กับตัวเอง แต่ว่าชาวพุทธนั้นเราอาจจะแบ่งเป็นชั้นๆในหลายชั้นนะครับที่กับผมเคยเคยคิดด้วยตัวเองนะฮะ ชาวพุทธชั้นนอกสุดนะฮะ ก็จะต้องอาศัยเรียกว่าอินทรีย์อ่อนยังไม่แก่กล้าก็ต้องอาศัยเครื่องมืออาศัยสื่ออาศัย ความเชื่อ นำทางให้ศรัทธานำทางนะครับเช่น บางท่านก็อาศัยวัตถุมงคล เมื่อมีวัตถุมงคลแล้วก็น้อมเข้ามาหาการปฏิบัติธรรมเช่นว่ามีวัตถุมงคลก็ เช่นว่าบางคนเป็นนักดื่มเหล้านะฮะมีแขวนพระแล้วเออ ก็งดเหล้านอกจากไปยกเหล้า ข้ามหัวพระก็ยังไงอยู่อะไรประมาณนี้นะฮะอาศัยวัตถุมาเพื่อให้เขาจะปฏิบัติธรรมอันนี้คือชั้นนอกเลยนะครับอาศัยแต่ว่าไม่ถึงขนาดอ่าแล้วก็ข้างนอกก็ อาจจะมีการ อ่าอธิอ่าวิงวอนอ้อนวอนแต่แต่แต่ทั้งนี้นั้นก็อาศัยด้วยปัญญาสมาธินะ แต่ชาวพุทธ ที่เป็นหลักนะแม้กระทั่งที่เราได้เห็นมาเนี่ยถวายบูชาเนี่ยเป็นโอกาสที่หลายท่านนะเดินทางมาที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะที่กับผมได้อยู่ในจอขณะนี้นะฮะต้องเอามาสาธิตให้ดูไปชมได้นะครับที่ช่องมหากรุงนะฮะ TikTok หรือว่าทาง YouTube มหากรุงก็ได้ซึ่งในขณะนี้ก็ไลฟ์สดทาง YouTube เปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ สามแพลตฟอร์มนะครับ ไปอนุโมทนาย้อนหลัง ในปัจจุบันนี้นะครับสื่ออย่างนี้นะอาจกล่าวได้ว่า เปรียบเสมือนใบอนุโมทนาบัตร บางท่านนะครับไปแล้วก็ไม่เว้นที่จะบันทึกภาพบันทึกวิดีโออย่างผมนี่เอากล้องไปสามตัวนะบันทึกบันทึกวิดีโอเลยนะฮะภาพนิ่งตั้งอยู่สูงเลยวันสุดท้ายครับวันที่สามเมื่อวาน ก็ไปอาศัย อ่าเรียกว่า นั่งร้านนะฮะซึ่งเขาถ่ายทอดทาง ซี ซี ที วี ให้เห็นก็ไปขอตั้งเขาก็เมตตากรุณาให้ตั้งก็ได้มุมสูงมานะครับอันนี้บันทึกภาพนะบางท่านได้ยินคนหนึ่งคอมเมนต์ว่าเออไปแค่ถ่ายภาพกันจะได้อะไรความจริงแล้วเราไป เราอาศัยวิริยะความเพียรวิริยะบารมีอาศัยศรัทธาบารมีความเชื่อ นะครับอาศัยปัญญาอาศัยวิริยะได้บุญกุศลทุกขณะแม้บางท่านนะครับ อบอกเลยว่า ไม่มีโอกาสจะได้มาที่ท้องสนามหลวงไม่มีโอกาสเลยครับขออนุโมทนาทาง TikTok อ่าทาง TikTok มหากรุงหรือว่า YouTube มหากรุงนี่ได้บุญเหมือนกัน เรียกว่าเป็น ปัตตานุโมทนาไมนะบุญที่เกิดจากการอนุโมทนาเหมือนสุภาพสตรีนะฮะไม่มีโอกาสได้บวชพระนะครับเห็นพระ ที่จะบวชก็กล่าวคำว่าอนุโมทนาสาธุนี่คือยินดีบันเทิงไปด้วยนะครับกับที่ท่านที่ได้มากราบสักการะนะครับแต่ถึงกระนั้นเรามากราบแล้วถือว่าเป็นบุญเป็นทัศนานุตริยะนะฮะเป็นความเห็นอันยอดเยี่ยมที่เราได้เห็น แต่เราก็น้อมมาสู่การปฏิบัติธรรมนะครับเช่นว่าบางท่านไปเลยนะฮะไปเสร็จแล้วตั้งอธิษฐานว่าชาตินี้ ขอถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิบัติธรรมถือศีลห้านะฮะถือศีลห้าตลอดชีวิตนะบางท่านไม่ทราบศีลห้ามีอะไรบ้างท่านก็บอกว่าอันศีลห้ามีห้าท่านว่าชัด ไม่ฆ่าสัตว์เมตตาจิตคิดสงสารไม่ลักทรัพย์สุจริตคิดทำงานนี่ไม่เป็นพาลผิดคู่ประเวณีไม่มุสามีสัตว์ละมัดถ้อย ไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มดื่มเหล้าแม้แต่น้อยให้เสื่อมสี อันศีลห้าแม้นผู้ใครผู้ใดมีย่อมเป็นศีลจรัสพิพัฒน์เอ่ยนี่บางท่านตั้งสัจจะคารวาสนะฮะว่าจะถือศีลห้าเลยนะครับคือน้อม นะครับมากราบแล้วเกิดความปิติแล้ว อ่าบางทีก็มาดูภาพย้อนหลังก็เอิบอิ่มใจก็เป็นปิตินะฮะเป็นบุญกุศลเหมือนกัน นะครับเขาบอกว่าความดีบุญกุศลทำแล้วให้ความอิ่มใจในเบื้องหลังให้ความสุขสมหวังในเบื้องหน้านะเรามาดู เอามาดูมาอ่าบูชาแล้วถ่ายภาพแล้วก็มาดูย้อนหลัง ก็เกิด ความ ปีตินะ ก็เป็นทำให้จิตเราอาจหาญกล้าหาญนะในการที่จะทำคุณงามความดีเพราะว่าปีติ หรือว่า อ่าก็ทำให้เกิดปัสสัทธิความสงบทางใจนะครับเพราะฉะนั้น ที่กระผมได้กล่าวมานะครับเกี่ยวกับเรื่องพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่ในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบนะ เจ็ดสิบสองพรรษานะครับ วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันหกสิบเจ็ดเนี่ย แต่ว่ารัฐบาลไทยนะครับโดยนายกเศรษฐาทวีสินนี่ก็ได้ทำพิธีอัญเชิญมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ไปถึงเดือนมีนาคมเลยอ่าอยู่ไปปลายเดือนนี่แหละฮะ <laughs> โดยประมาณ ให้คนไทยได้กราบโดยศูนย์กลางนั่นคือสนามหลวงนะครับสนามหลวง สมัยก่อนก็เขาเรียกว่าทุ่งพระเมรุนะครับเป็นที่ถวายพระ ถวายพระเพลิงพระบรมศพ ของพระเจ้าแผ่นดินในสมัยก่อนนู้นนะฮะปัจจุบันก็เป็นที่กิจกรรมนะครับซึ่งล่าสุดดังที่กระผมได้กล่าวแล้วคือดังที่ชมเนี่ยนะฮะ พระบรมสารีริกธาตุนะครับได้มาตั้งแล้วก็มีชาวพุทธหลายคนมา ก็ได้เกิดศรัทธานะผมก็เกิดอุดมการณ์ในใจเลยว่าเรามาถูกทางแล้วสำหรับกับผมนะฮะ ว่าการบันทึกอย่างนี้นะฮะ ซึ่งมีคนดูถึงหนึ่งล้านคนเนี่ยซึ่งไม่มีเคยไม่มีคลิปไหนที่จะมีคนดูขนาดนี้นะ ทำให้คิดว่าหรือชรอยว่า พุทธานุภาพ หรือว่า เทวานุภาพนี่จะโดนบันดาลว่าให้เราเนี่ยคิดว่าเออเราเดินทางนี้ก็มีกำลังใจเนาะได้บันทึกเรื่องราวนะครับได้บันทึกเรื่องราว ให้แล้วก็มีผู้สนใจ นะครับชม เป็นเรือนล้าน แม้ว่าจะเป็นสื่อนะฮะเป็นสื่อวัตถุก็จริงในปัจจุบันนี้ แม้ว่าพระสงฆ์พระคุณท่านนะฮะหลายรูปก็อาศัยสื่อนี้นะครับในการเผยแผ่ธรรมะดังนะครับเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยที่กับผมได้สวมชุดนะมีโลโก้อยู่นี่นะฮะ มีอุดมการณ์ว่าเผยแผ่ธรรมชี้นำความถูกต้องปกป้องพระพุทธศาสนานะครับก็กับผม ไม่รู้ว่าจะนึกเรื่องอะไรนะฮะในการที่จะสนทนาภาษาเปรียญธรรมตามที่ท่าน เจ้าหน้าที่นะฮะท่านด็อกเตอร์หน่อยกายรัตน์คำคุณเมืองท่านได้โทรไป <laughs> เมื่อวันนี้เลยนะครับว่าปกติก็กำหนดกันไว้ว่าวันจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมแต่วันนี้ท่านอาจารย์พันเอกยานกรท่านติดธุระสำคัญผมก็ มาพูดในภาษาสนทนาภาษาเปรียญธรรมครั้งที่ สองร้อยสามสิบห้าอ่ะสองร้อยสามสิบเก้าใช่ไหมครับอ่าครับ ก็นึกเรื่องอะไรที่จะเป็นคาถาเป็นอุเทศ ก็มานึกถึงว่าอารมณ์ของเรา แม้ก็ว่าดรหน่อยทักว่าวันนี้วันนี้หน้าดำไปหน่อยก็เมื่อคืนนะฮะอยู่ในอารมณ์ เช็ค TikTok ต้องไปกดหัวใจให้ฮะไม่ต่ำกว่าสองพันคนนะนอนถึงเที่ยงคืน <laughs> นี่บรรยากาศเลยหน้าดำไปหน่อย นะก็ เห็นเนี่ยกำลังของชาวพุทธนะครับ พลังสายทานศรัทธามวลมหาประชาสาธุชน ถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง แล้วก็มีพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกด้วยนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะทำที่กับผมทราบมานะ ว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ ทำให้เราได้นึกถึงนะครับว่า คนไทยเรามีบุญ เขาบอกว่าอยุธยาไม่สิ้นคนดีนะครับคือคนไทยเราไม่สิ้นคนดีนะ ตอนแรกเพราะว่าศาสนาพุทธในประเทศไทย ถูกภัยภายในและภายนอกโจมตี ก็รู้สึกห่อเหี่ยวใจนะฮะแม้กระทั่งกระแสข่าวจะมักจะเอาเรื่องพระเสียหายมาลงเพราะถ้าพระที่ทำดีท่านก็มีเยอะมีมาก นะครับแต่ว่าเมื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานที่บนพิธีท้องสนามหลวงนี่ โอ้โหเกิดปีตินะครับ สุภาพบุรุษแต่งตัวสง่างามสุภาพสตรีแต่งตัวสง่างามสวยงามหลายคนบางคนก็จับมือลูกจูงมือหลานประสานมือกันนะฮะ มาสักการะบูชาบันทึกภาพ แม่ ท่านที่ไม่ได้ชมไปโอกาสนะท่านไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับที่ TikTok มหากรุงนี่ถือโอกาสเป็นการตลาดเลยนะฮะหรือว่า อยู่ใน อ่า YouTube มหากรุง Channel ได้เลยนะครับผมเนี่ยบันทึกไว้กล้องสามตัวเลยนะครับแล้วบันทึกไว้เลยว่า ท่านไปดูบางทีอาจจะท่านจะเจอตัวท่านเองก็ได้นะครับไปผมไปสามวันนะฮะให้ให้ครบไตรรัตน์นะฮะวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์วันที่สองและวันที่สามมีนาคม ตั้งใจจะไปบันทึกเลยเรื่องราวนะครับนี่ฮะ คนที่ TikTok มหากรุงคนดูหนึ่งล้านคนนะฮะผมปักหมุดไว้แล้วนะครับก็ไปอนุโมทนา นี่ก็ นึกถึงนะครับว่า นึกถึงคำบทนิพนธ์ของท่านผู้หนึ่งเข้าใจว่าจะเป็นของกรมพระ นารานาราธิปที่ท่านกล่าวไว้ว่า ไทยเป็นไทยไม่ถ่อมยอมเป็นทาส เพราะถือศาสนาพุทธยึดเป็นหลักจะสุขทุกข์ทนุกตนผลพำนักโดยมีพักพึ่งใครหลงไหลเอ่ย นี่บรรพบุรุษของเราท่านมีปรีชาญาณนะครับรับเอาพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ เป็นมิ่งขวัญประจำจิตใจแม้จะไม่จดจารึกในกฎหมายในปัจจุบันนะว่าเป็นจดเป็นศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยแต่ว่าก็จดจารึกในจิตใจของเรา ว่าความเจริญต่างๆเราได้รับพื้นฐานมาจากธรรมะของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น เพราะฉะนั้นบางท่านเกิดปีตินะครับว่า โอ้ได้มาเฝ้าพระพุทธองค์ นะครับได้มาเฝ้าพระพุทธองค์ใกล้ชิดขนาดนี้ เกิดปีติ เหมือนครั้งหนึ่งกับผมไปอินเดียสมัยสมัยจะเป็นเป็นบรรพชิตอยู่นะฮะ กับผมได้ไป ตอนนั้นนะฮะจะใช้ภาษาบ้าไปจำวัดนะ ในวัดวัดหนึ่งวัดคืนแรกเลยนะฮะวัดเรียกว่าแม่ชีไทยฮะ วัดแม่ชีไทย กุศินะอ่าวัดแม่ชีนะ ก็นำให้เราเกิดปิติเลยว่าที่เรานอนอยู่เนี่ยพระพุทธองค์ก็คงจะ เสด็จผ่านมาเหยียบแผ่นดินตรงนี้เนี่ยเกิดปิติมากเลยนะ ว่าเราที่เรานอนอยู่ขนาดนี้นะพระองค์ประทับอยู่ในสมัย สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้วเนี่ย เนี่ยอารมณ์เป็นอย่างนั้นในปัจจุบันนี้นะที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาที่ พุทธมณฑลที่บนทพิธีท้องสนามหลวงเนี่ย ผมเชื่อว่าชาวพุทธหลายคนก็คงคิดเหมือนกันว่า ได้มาเฝ้าพระพุทธองค์ เพราะว่าเราได้ฟังธรรมะเช่นความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานของคนดีนี่ นะภูมิเวสัพพุริสานังกตัญญูกตเวทิตาพระพุทธองค์ตรัสว่า ความกตัญญูเป็นพื้นฐานของคนดีสีแผ่นดิน ท่านยกอนิธรรมะข้อนี้เป็นกตัญญูอย่างนี้นะเรื่องศีลห้า เรื่องประโยชน์ในปัจจุบันนะอุทานสัมปทานถึงพร้อมด้วยความหมั่นขยันอารักขสัมปทานถึงพร้อมด้วยการรักษา กัลยาณมิตรตาถึงพร้อมด้วยการคบกัลยาณมิตรถือว่าคนดีเล่าสมาชีวิตตาความเป็นอยู่อย่างเหมาะสมเนี่ยเป็นการให้ถึงประโยชน์ในปัจจุบันเนี่ยท่านจำแนกไว้ประโยชน์ในภายภาคหน้าต้องมี สัตสีจาปะมีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาท่านสอนไว้ทุกอย่างจำแนก แม้เป็นข้อต้นขั้นต่ำคือศีลห้าท่านสอนไว้ เราได้ปฏิบัติตามเราก็พ้นทุกข์นะครับเราก็มีอ่า เรียกว่าเห็น อ่าทาง เจริญของเรา อ่าเจริญอ่าเรียกว่าเวททางเสื่อม แต่ว่าบัดนี้เรามาได้เฝ้าพระวรากายของพระองค์แม้จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ คำว่าพระบรมสารีริกธาตุภาษาชาวบ้านก็คือกระดูกนั่นแหละครับกระดูกแต่ว่าถ้าคนดีนะครับคนดีจะสังเกตว่าอ่าอย่างพระปฏิบัตินะเวลาท่านมรณภาพไป กระดูกท่านเนี่ยจะไม่ดำไม่อะไรฮะจะเกิดผ่องใสไปเสมือนว่าจิตใจในขณะที่ท่านใช้ร่างกายพระวรากายหรือว่าพระองค์เนี่ยใช้พระวรากายของพระองค์เนี่ย อ่าเรียกว่าทำประโยชน์พระองค์ตรัสรู้นี่นะถ้าไม่เทศนาสอนประชาชนก็ไม่ผิดไม่เป็นความผิดของพระพุทธองค์นะครับแต่พระองค์จะกลายเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าคือตรัสรู้โดยพระองค์เองไม่ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เนี่ยก็เพราะอาศัยพระมหากรุณาธิคุณนะฮะอ่าพระ เรียกว่า อาศัยสงสารสัตว์โลก เนี่ยจึงมาสอนจึงได้เกิดเป็นผู้รู้ตามเป็นพระอนุพุทธคือพระอริยสาวก นั่นก็คือเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยบริบูรณ์โดยสมบูรณ์ก็เพราะว่ามีคนรู้ตามคำสอนของพระองค์นี่เพราะฉะนั้นกับผมได้ก็พูดมาเกี่ยวกับเรื่องพระบรมสารีริกธาตุที่รัฐบาลไทยโดยนายกรัฐมนตรี ในฝ่าย สังฆจักรนะครับ ก็คือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก นะครับวราชบพิตรนะครับอัมพระมหาเถระวราชบพิตรเนี่ยพระองค์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในส่วนของฆราวาสรัฐบาลไทยซึ่งมีนายกรัฐมนตรีนะนายกเศรษฐาทวีสิน ก็ได้ทำพิธีอย่างประทับใจมากตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดนะท่านไปดูภาพย้อนหลังได้เลยนะครับ TikTok มหากรุงนี่นะหรือว่า YouTube มหากรุง Channel ท่านจะเห็นเลยนะบรรยากาศทุกอย่างผมให้ดูของผมเป็นหลักก่อนแล้วกันแต่ความจริงก็มีอยู่กว้างมีอยู่แน่นอนนะฮะ ว่า ต้องขอบพระคุณนะครับโดยเฉพาะทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นบุญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบันขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของประเทศของเรา เป็นหลักของสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับต้องยอมรับว่า ความมั่นคงของสามสถาบันเลยนะฮะ คือสถาบันชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์โดยพระบรมโพธิสมภารในหลวงรัชกาลปัจจุบันนะครับ เฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา สถาบันศาสนาก็คือสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธาน สถาบันบัญชาติก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนี่ชื่นใจนะครับโดยเฉพาะชาวไทยของเรานะฮะดูย้อนหลังก็อิ่มใจในเบื้องหลังสุขสมหวังในเบื้องหน้ากับผมพูดมาก็ ท่านดอกเตอร์หน่อยกยะคำคุณเมืองส่งสัญญาณส่งป้ายมาว่าอีกห้านาทีจบ ก็วันนี้นะครับไม่ได้พูดธรรมะโดยตรงนะครับแต่ว่า พูดถึงความปีติที่ชาวไทยนะครับได้ถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุของพระ อัครสาวกนะครับสาวก แต่นี่เป็นอัครคือสาวกผู้เลิศก็มีสอง สองอ่าสองสองรูปนะครับคือสององค์คือพระสารีบุตร กับพระมหาโมคคัลลานะนะครับก็น่าชื่นใจก็น่าจะสมควรแก่เวลานะครับขอลา ทั้ง ทุกท่านนะฮะ ขอคุณพระคุ้มครองบารมีปกป้องธรรมรักษาทุกท่านนะครับขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐานขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัยขอเดชะพระสังฆราชกำจัดโรคให้เสื่อมโศกสุดชนจนเกินไขขอเดชะคุณพระศรีรัตนตรัย คุณบุญบารมีที่ทุกท่านได้ร่วมกันกระทำด้วยตัวของท่านเองนะครับถวายสักการะ พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะบุญกุศลนี้นะครับจงคุ้มครองทุกท่านนะครับ ให้มีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อธรรมะสวัสดีครับ